ในที่สุด ก็ถึงวันนี้ บานิน จะพีร้อย อาจจะก่อนวันที่สิบห้าด้วยซ้ำนะเนี่ยของแท้ ก็สวัสดีนะผม พบกับ LINE เรนเจอร์ อุ้ยคนละ ไอ ดี นี่หว่า สลับ ไอ ดี ก่อนเด้อ สลับ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ ชึบเรียบร้อย เครื่องนี้พักหลังนี่ผมจะเล่นสาม ไอ ดี นะครับ เครื่องนี้นะก็ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ ก็จะเป็นโคโลโบ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับผม อีกสอง ไอ ดี ก็จะเป็น โคโลโบครบโคโลโบครบโคโลโบ หมาสื่อคนชนเทพสองแล้วก็ อีก ไอ ดี หนึ่งก็จะเป็น โคโลโบโคโลโบโคโลโบ ม็อบนะครับไซโค ร้อยคนพลังจิตก็เครื่องนี้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอีกเครื่องก็ เป็น อะไรดี ครบโคโลโบโตมัน ชื่อหนึ่งสองสาม สี่ ชื่อ อุ้ย นี่ อัพ บอกเลยว่าอัพ โอ้หนึ่ง บวกสองบวกสาม บวกสี่ ชื่อ บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ ชื่อ บวกหนึ่งบวกสอง เอาแล้วไง ใส่ไปก่อนก็เดี๋ยวเราฟาร์มศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกนะครับผม ก็นับเป็นตีละตีไป ถ้าได้วันละตัวเอ้ยได้วันละห้าตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ หรือว่าหวังเยอะไป นี่มาเพิ่มความเก่งกาจ ให้กับเจ้า เนี่ย ชื่อ ไป ชึบ ก็ที่มันเป็น พี สิบหก เพราะว่า อีกตัวหนึ่งมันให้มา อันต้าแต่ว่า มันเป็น พี หนึ่ง นะครับ ก็เลยประมาณนี้ ชึบโอ้ต้องฟาร์มน้ำด้วยนะ น้ำไม่พอ น้ำไม่พอนะครับ ชึบชึบชึบ ย่อย ผสมเรนเจอร์แล้วตีบวกอุปกรณ์ ก็รีบทำนะครับ ทำภารกิจแบบไวๆลวกๆสามนาทีก็น่าจะได้แล้ว เอ้ยผมไปเจออีกหนึ่ง ไอ ดี นะมันฟาร์ม stage สามร้อยสามสิบสามนะ แล้วมันได้เรนเจอร์สามตัวเลยนะ เออผมว่าน่าสนใจ เรนเจอร์สามตัวก็สิบห้าเพชรนะถ้าทำ max แต่มัน drop ยากอยู่ละ ดูจากทรง เฮ้ยมีนี้ด้วยบินด้วย ผมว่าอาจจะมีโคโลโบกันเบียงกันบินนี้ด้วยนะเนี่ย ในอนาคตนะ เดาเรียบร้อยผมว่า ผมไม่น่าจะรอดแล้วโอ้ตัวบินสองเลยเหรอ ตัวบินสองนี่ผมว่าผมรอดยากแน่เลย โอ้โหอย่าว่าแต่ตัวบินเลยแค่ตัวธรรมดาผมก็สู้ไม่ไหวอะ นี่นี่ เรียบร้อยแพ้ไปตามระเบียบ ก็อาจจะมาช้าตรงเนี้ยครับ ตรงที่ผมไม่ยอมแพ้นะพีพงพีพี ติดพิเศษ ก็ตุนขนนกไว้รอเสาร์อาทิตย์นี้ เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมาตะลุยอ๋อเรามีห้าเพชรอีกนี่ไงเดี๋ยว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 ผมพิสูจน์พิสูจน์แล้วนะ เออ วันนี้ผม เจอคนที่เขาเล่น LINE เรนเจอร์ ด้วยว่ะแบบ เขามาซื้อของใช่ไหมแล้วก็ ขายของให้เขาแล้วเขาก็บอกเฮ้ยพี่เล่น LINE เรนเจอร์ ด้วยเหรอ เด็กน้อยนะเด็กน้อยทัก ใช่ครับผมก็ตอบใช่ครับ เขาบอกเออเล่นเลยเขาบอกว่าเขาอยากปั้นโคโลโบนี้มัน ให้ครบ ให้ครบไหมโคโลโบ เพราะมันเป็นโคโลโบแรกที่เป็นแบบว่า แต่ละตัวปั้นเก้าดาวได้หมดนะฮะ เฮ้ยเด็กเขาก็เล่นว่ะแต่มัน ก็ไม่ได้เล่นกับทุกคนนะบางคนก็เล่นเกมนู้นเกมนี้ แต่ LINE เรนเจอร์ ก็มีคนเล่นเหมือนกันแถวบ้านผมนะ อาจจะไม่ใช่เกมฮิตเนี่ย อืม ได้อยู่ได้อยู่ วันวันไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมเอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไง วันวันทำอะไรดี ชื่อ อืม อ๋อผมรู้ละ นี่ใช่ไหม เออแล้วเราจะได้อะไรอะได้น้ำใช่ปะ นี่นะ ผมเข้าใจถูกปะถ้าพื้นหลัง ถ้าพื้นหลังอะไรนะ ถ้าพื้นหลังเป็นน้ำใช่ไหมเดี๋ยวดูดูดูนะ ผมจะได้ drop ของธาตุตรงนี้ไม่ต้องไปรอวันที่มันเป็นอ้าวชิบหายละ ชิบหายสู้ไม่ได้ ต้องให้เพื่อนช่วย แบบไวๆ ใช่ไหม อย่าเพิ่งเย้ายวนเออ ใช่ไหม ผมผมเพิ่งสังเกตหรือเปล่า นี่ไงเออจะเป็นของธาตุน้ำเอ้า นี่ไงจะได้แค่ดาวเดียว เพราะตอนนี้ขาดธาตุน้ำ stage พิเศษวันนี้เป็นธาตุอะไรมีไหม เฮ้ยธาตุน้ำพอดีเลย ก็วันนี้ผมต้องจำเป็นต้องเอาขนนกมา drop ตรงนี้ทั้งหมดนะ เพื่อที่จะเอา อะไรนะ นี่นะครับ ใช่ไหมมานินมานิน ก็นี่นะ เก็บ ไปขั้นสี่ดาวนะ แร่ไพลินสี่ดาว หลักๆก็ต้องทำไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น บี ร้อยง่ายๆกิจกรรมกิจกรรมนะครับก็ ไปทำกันได้ ถ้าไม่ทำก็แล้วแต่บางคนเป็น ไอ ดี ไง ป้ายเหลือง ไอ ดี ป้ายเหลือง ไม่ยอมเล่นป้ายเหลืองเก็บไว้เก็งกำไร เก็บไว้เวลเวลเพราะเวลมันได้เพชรเนาะ ก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ก็ลองดู ก็ทางใครทางมันนะครับเออ ได้หมดนะครับ เอาไงก็ได้กูได้หมดเฮ้ยใจเย็นใจเย็น วันนี้มีตั๋วไหมโอ้ตั๋วไม่มีนะเออผมจะมาลองดูตรงนี้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะ ตอนนี้มัน มันอาจจะช้านิดนะครับ ตอนนี้มันเจ็ดสี่หกนะครับโอเคเจ็ดสี่หกใช่ไหม ถ้ามันแม็กหนึ่งตัวมันจะเพิ่มใช่ไหม เจ็ดสี่หก อันนี้เฮ้ยอันนี้มีเจ็ดดาวอะดิ เสียดายว่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน เจ็ดสี่หกอันนี้ก็ได้ห้าเพชรแล้วนะครับ ได้ห้าเพชรละ ขึ้นไปครับขึ้นไปก่อน เออผมก็จะมาดู ตรงโฮม เจ็ดสี่หกใช่ไหมอันนี้มันจะต้องเป็นเจ็ดสี่เจ็ดนะใช่ปะ อุ้ยเจ็ดสี่แปดเลยเหรอ คือเพิ่มไปสองเหรอ ระดับศักยภาพของค่าสถานะทั้งหมด ตอนแรกผมเข้าใจว่าหนึ่งนะ จำนวนเรนเจอร์ในอ๋อในคอลเลกชันนะครับ อ๋อ โอเคก็เมื่อกี้นะครับก็ มันขึ้นสองเพราะว่า ผมไปทำตัวนี้ max ก็ได้หนึ่ง หนึ่งแต้ม แล้วผมอัปเกรดมาเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็คือฮีโร่ตัวใหม่ เรนเจอร์ตัวใหม่สำหรับในสมุดสะสมมันก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งแสดงว่า หนึ่งตัวถ้าได้ขึ้นมาก็ได้หนึ่งนะครับส่วนถ้าเราทำ max เราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งอ๋อนี่ผมเพิ่งรู้นะปกติผมเข้าใจว่าถ้าอันเนี้ย max ปุ๊บก็ได้หนึ่ง ได้หนึ่งแต้มอันนี้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มศักยภาพนะครับก็ สรุปว่าผมว่าไม่ได้เป็นสองแหละ ก็อันนี้ผมอัพอะไรอ่ะ ผมอัพอันนี้ไปนะ ก็อัพไปก่อนผมก็กะให้มันแบบได้อย่างละห้าร้อยเป็นพันไปก่อนอะไรเงี้ย ก็มีอะไรก็อัพไปผมกะว่าทำบานินแบบเจ็บๆหน่อย เพิ่มอัตราคีเพิ่มความแม่นยำไปแต่ว่าเกียร์ก็เน่าเพราะว่า ยังไม่ครบโคโลโบไง ก็อันนี้เราทำอะไรมา อืมฟิลเตอร์ ปึ๊บอันนี้ผมก็จะทำในคลิปนี้เลยนะครับก็ เป็นคลิปโอ้ยังยังยังนะ ครบหรือยัง อันนี้ครบแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม เสียดายแต่ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน โอ้ใช่ ก็เดี๋ยวค่อยไป drop เอานะครับตอนนี้เราโฟกัสที่หกก่อนนะ หกดาวก่อนนี้ผมก็ได้หนึ่งแต้มอันนี้ผมก็ได้อีกหนึ่งนะครับก็เป็นสองส่วน ผมทำ max เมื่อกี้ใช่ไหมได้ห้าเพชรอันนี้ก็ได้ห้าเพชรนะครับ ชื่อ นี้ใช่ไหมผมนับไปละถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้อันนี้ก็มีเจ็ดดาวเหมือนกันนะ เออ ปึ๊บ นี่ ทำไปก่อน สี่ห้า อันนี้เหมือนไอ้นั่นอะ ไอ้ที่มันเป็นอะไรนะ ปอนเดอะลิงอะไรนั่นปะ ไงอยากกินเลย แต่ร่างนี้ไม่ค่อยน่ากินอะไร ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไป drop ใหม่ อันนี้ก็ยังไม่ max จะใส่ไปก่อน <laughs> เพราะว่ามันเกะกะเหลือเกิน ก็เดี๋ยวไป drop ใหม่ นี่ใช่ไหม อันนี้หกดาวนะ เออ เดี๋ยวเราอันนี้เป็นอะไรดีกว่า เมื่อกี้ผมไม่น่าใส่ไปแบบ ยัดไปห้าตัวนะ ยัดไปสี่ก็พอนะ อุ้ย อันนี้บวกหนึ่ง ยัดไปสี่ก็พอนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ เมื่อกี้ปะ เอ๊ะ ผมว่าผมแยกงี้ดีกว่า เรนเจอร์ว่องไวนะครับ มันจะได้ไวขึ้น ไม่ใช่อะไร ประชานดรัม หนึ่งสองสามสี่ นี่นะ ก็นี่ใส่เข้าไป ประชานดรัมนี่ เขา เขามีนี่นะ เจ็ดดาวฮันต้านะ นี่ ใช่ไหม นี่ไง เจ็ดดาวฮันต้า บุตรชายแห่งมังกร ของแท้ ของแท้ นี่ใส่ไปก่อน อุ้ย อ๋อ ลืมใส่นี่ตัว ผมก็ตกใจว่าผมนับมาแล้วนะ ตรงนี้เราก็ได้หลายเพชรอยู่อะครับน้องๆ โอ้ย อันนี้มีเจ็ดดาวด้วยเหรอ โอ้ มันท้อ หลักๆเราทำหกดาวก่อนนะ เอาเพชรจากหกดาวก่อนเนาะ เอาเพชรจากหกดาวก่อนได้ไหม คูบี้ โคบี้ให้อย่างนี้ก็ใส่ไปเลย ไม่ใช่ว่าเดือนหน้าเกมอัปเดต อันนี้เป็นร่างขั้นสุดยอดได้นะฮะ แต่ น้องลีอามายังไง ชื่อ โอ้วันนี้ผมต้องใช้เยอะนะ ใช่ไหม โอเค นี่ ก็คือ เจม เจมนี่ โอเค โอเคเจม เออตอนสมัยม.ปลายนี่ผมมีเพื่อน ในกลุ่มที่ชื่อเจมนะครับ มันจะมีโทรศัพท์แบบ จะเรียกว่าสมาร์ทโฟนตอนนั้นก็ได้นะ แล้วมันจะมีเกมหนึ่งอะ เป็นเกมแบบว่าผมจำชื่อเกมไม่ได้นะที่มันแบบ มันเป็นผู้ชายตัวการ์ตูนผู้ชายแล้วมันก็เป็น แบบขึ้นเจ็ตแล้วมันก็ไปแบบเรื่อยๆอะ แล้วมันก็ตะลุยด่านไปเรื่อย แล้วคือแบบเพื่อนคนเนี้ย คือเพื่อนคนอื่นในกลุ่มอะ มันก็จะยืมโทรศัพท์ไปเล่นเกมนะผมก็เคยยืมนะมาเล่นเกม ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็แบบ เออเราอยากเล่นเกมว่ะแบบ ยืมโทรศัพท์เพื่อนเล่นเกม แล้วก็เวียนกันเล่น ไม่มีอะไรเลย ชีวิตวัยลงมาเรียน เล่นเกมกินข้าว เออมันต้องคิดอะไรเยอะว่ะ แต่ตอนนี้แบบ อยากเป็นแบบ คนธรรมดาก็ต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นั่นแหละครับ ก็ตามวัยนะ ก็ดิ้นรนกันไปครับชีวิตมัน โตๆกันแล้วต้องอดทน <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมจะใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมปั้นแม็กอีกทีนึง วันนี้ผมก็ตีเป็นตัวอะไรไปเลย ก็อัดสองคลิปติดต่อกันนะก่อนอันนี้ผมอัด เอฟ ซี Mobile นะครับว่า อาจจะล้าๆนิดนึงแต่ก็ไหวอยู่ไหวอยู่ สบายสบาย ไหวผมไหว ผมไหวครับผมผมไหว <laughs> การหนักนะ ชื่อใกล้แล้วครับใกล้แล้วคลิปนี้ก็อาจจะตัดสักยี่สิบนาทีนะ LINE เรนเจอร์ ก็ เออใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะว่าเออทำตัวไหนต่อดีอะไรอย่างงี้ นี่ไงความคืบหน้าของเรา ความคืบหน้าของ ไอ ดี นี้ก็คือ เน็ตช้า ชึบนี่นะครับผม ก็ เออตัวนี้ผมก็กะว่าเก็บหลังๆเลยนะเพราะว่ามันยากจัดอาจจะต้องใช้กบหกดาวช่วยด้วยซ้ำนะตัวนี้ ขี้เกียจ drop แล้วมัน drop ยาก ตัวนี้เราก็จัดการเรียบร้อยจัดการเรียบร้อย ไล่เหลือเหลือตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มมันต่อก็ ก็ตามนี้นะครับเทคนิคการดูนะดูให้ง่ายขึ้นนะโอ้เราก็ได้เพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ไล่ๆดูกันไปนะครับผม ผมว่า stage ไอ้สามสามสามมันน่าสนใจก็เดี๋ยวค่อยตีขึ้นไป เราใกล้ๆนี่ก่อนนี่ตรงนี้ ชื่อ stage ที่ โหเน็ตช้าว่ะต้องขออภัยคนดู นี่สองเจ็ดสองนะครับ ไปกันเลย ไปลุยกันเลยสองเจ็ดสอง นี่เดี๋ยวเราลุยไปสามสามแปดเลยปะ เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองขอขอลุยไปก่อนนะครับ เฮ้ย มันจะเสียเวลาคนดูเลย อืม ก็ใครเล่นถึงไหนนะ พูดคุยกันลงกันได้แต่หลักๆส่วนมากก็คนที่ คอมเมนต์ก็อาจจะเล่นไปไกลกับผมนะเพราะว่าผมค่อยๆเอาไปครับเพราะผมยัง ไม่ได้แบบเคลียร์ stage ธรรมดาจบเลยนะ นี่เจม เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเพิ่มอีกหนึ่งตัว ชึบชึบ มันอาจจะเริ่ม stage สามสามศูนย์ก็ได้นะเดาเอาแต่ผมจำได้สามสามสามว่าสามสามหนึ่งนะ สามอุ้ยใกล้ถึงแล้วนะอาจจะสามสามหนึ่งป่ะ อันนี้ด่า stage ที่สามสามศูนย์แล้วครับผม ผมจะไปกันอย่างรวดเร็วนะ มีเท่าไหร่ใช้หมดนี่มีม็อบด้วย มีศิวะด้วย นี่มีบาวด้วย แต่เพื่อนสนิทบางคนนี่แบบ เอ้ยเพื่อนสนิทบางรอบ มันกากมากเลยนะ เขาเอาอะไรมาวัดอ่ะ นี่ stage สามสามหนึ่งนี่ มีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะบาวอะไรปะบาวอะไรบาวโต้คลื่นปะ เออเนี่ย stage นี้น่าสนใจนะ มันมี ranger สามตัวสามตัวก็สิบห้าเพชรไง คิดอะไรเยอะ อยู่ที่ว่าจะ drop ได้หรือเปล่าเรามีทีม P ร้อยเออ กำลังทำทีม P ร้อยแบบ เดือนหน้าค่อยทำ max ชื่อ นี่ แต่ส่วนมากจะได้ yellow ไปไปสองเจ็ดสองดีกว่า สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสามนั่น นี่ก็หลักๆผมจะเอาสองตัวนี้นะ เฮ้ยหลักๆผมเอาตัวนี้ดิบาวปะ เพราะว่าอีกตัวมันขึ้นแม็กแล้วนะครับแต่ว่าผมอัปเกรดเป็นเจ็ดดาวใช่ไหม ก็ที่เหลือก็กำไรนะเจ็ดดาวก็เตรียมทำเจ็ดดาวแต่เราทำอันนี้แม็กก่อนแล้วเราก็หยุดนะครับ น่าจะสองตัวว่าสามตัวป่ะถ้าจำไม่ผิด น่าจะสองตัว ก็จะนับไปเลยนะครับว่าเราต้องการแค่สองตัวก่อนนะ เพราะเราโฟกัสที่หกดาวก่อนนะครับแค่นั้นเลย โฟกัสที่หกดาวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจ็ดดาวทีละ step เอาหกดาวให้ได้มากที่สุด ที่มันมีใน stage ธรรมดานะครับมา เฮ้ยแต่ผมยังไม่ได้ฟาร์มบานินนี่หว่าวันนี้เออ จื้อนี่นี่บาวขาดอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำบาวให้เสร็จก่อนดีกว่านะ อีกแค่ตัวเดียวเอง อาจจะได้ตรง stage นี้ก็ได้รอบนี้ก็ได้ ก็เล่นกันให้มีความสุขครับผมไม่ต้องคิดเยอะนะ ผมก็ ยังไม่ว่างเท่าไหร่นะแต่ก็พยายามหาเวลาว่าง มาเถอะอือหือลีโอนาร์ด เหมือนมันรู้อะเหมือนมันอยากแบบให้คลิปตัดสักสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ ลงให้คนดูดูแบบชั่วโมงเต็มๆอะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีอะไรมีแต่บ่นๆไป เออ นี่รองเท้าฟาดป้อมเข้าไป รองทงรองเท้าตบเอาตบเอา มา โอ้โห ไกลละอีกตัวเดียวเองเอาทนเอาทน ขอตัวเดียวมันเยอะเหรอ เยอะตรงไหนล่ะตัวเดียวเอง มาเถอะ มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เออ หาวเฉย เฮ้ยมาอย่างเมื่อกี้ไม่ทันดู เมื่อกี้ผมหาวอะแล้วก็หลับตาพอดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไร ผมไหวอยู่ ไหวไหวสบายสบาย สบายสบายรอบนี้แหละ รอบนี้ขอมาเยอะมาเลย อือหื มาแล้วมั้ง ก็ ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกรอบนึง ถ้าอีกรอบไม่ได้ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปจบเลยแล้วกันนะ ผมแบบ ไม่ไหวละมัน ง่วงนอน ไหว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 ต้องไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว โอเค ก็ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละก็ ทำให้แม็กนะครับ ก็ได้ห้าเพชรนะ แล้วก็ หลักๆไม่ใช่อะไรหรอก คือใครจะทำไม่ทำก็แล้วแต่นะ แต่ผมจำเป็นต้องทำเพราะว่า มันคือวิธีการหาเพชรแบบ ที่ สำหรับผมที่มันจำเป็นต้องทำเพราะว่าผมต้องหาหกร้อยเพชรในเดือนนี้นะ เพื่อไปเปิดกาชงกาชาเกลือเกลืออะไรนะ หาอะไรไม่งมีไม่มอง เอ้ยโอ้ยบ่าวเขามาว่ะ เออ เขามาว่ะ โอเค บวกสามบวกสี่นะครับ ก็ ฟิลเตอร์ เฮ้ย มันขึ้นร้อยเลยเหรอ โอเค ก็ได้อีกเพจ อีกห้าเพจนะครับผม ก็ได้อีกห้าเพจนะครับ สะสม ก็ไปทำตามกันได้นะ ใครอยากได้เพชรฟรีห้าเพชรได้ห้าเพชรห้าเพชร <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูก นี่ นี่ห้าเพชรครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ ฮีโร่ตัวน้อย ก็ส่วนตัวไหนอะตัวไหนอะตัวนี้ปะ ไหนหายไปไหนละ เออ ตัวเนี้ย นี่นะ ฮาเธอร์ อันนี้ชื่ออะไร เฮอร์มิส อันนี้ฮาเธอร์ ก็ส่วนฮาเธอร์ก็ต้องเก็บ ตัวนี้อีกขั้นต่ำนะครับ ก็อีกสี่ใช่ไหมโอ้ตัวนี้ยี่สิบตัวเลยนะ พอนี้ห้าตัวใช่ไหม แล้วก็เอาตัวอื่นยัดใส่เป็น มันจะได้ max พออัพ max ขึ้นไป แล้วก็ ต้องหานี้อีกสี่ตัวแสดงว่าสี่ห้ายี่สิบอีกยี่สิบตัวนะ จริงๆมันต้องใช้ตัวนี้ยี่สิบห้าตัวนะ ประมาณนี้ครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไกลอะไรไป อันนี้ก็สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบห้า เจ็ดสิบเพชรโอ้ผมได้เจ็ดสิบเพชรนะ ส่วนใหญ่จะได้เป็นคู่นะครับ เออ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะ แต่เรา อันนี้ว่ะเขาเรียกว่าอะไร เออ นานแต่ได้เพชรว่ะ เออ แคปตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ